ขอเจริญสุขทุกทุกท่านญาติยามหาบุญและแฟนเพลงที่รัก ที่รับชม ศรเทพศรทองกองทุมโรจน์อยู่ในขณะนี้ ในคลิปนี้ก็อยู่ที่บ้านไรทองตองแปดบ้าน เศรษฐีร้อยล้านโดยดรจอจิรพานไรทองจอเจดีเศรษฐีใจบุญครับ ตามคำแนะนำคำขออยากให้อาจารย์สุเทพเนี่ย ถอดเสื้ออยากจะดูผิวพรรณวนะว่าจะผุดผาด มาดดาราหรือเปล่าเขาอยากจะเห็นแหมก็คนอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วจะไปเอาดีอะไรกันมากมายเอาหล่อมาก ขนาดไหนแล้วจะเอาหล่อกันไปถึงไหนขนาดนี้ก็พอใจแล้ว พอใจในสิ่งที่ตนได้ภูมิใจในสิ่งที่มีเห็นไหม ผิวพรรณผมเป็นอย่างนี้ ผมควรรักษาสุขภาพเหล้าเบียร์ไม่ดื่มบุหรี่ไม่สูบการพนันไม่ติด ยาเสพติดไม่มี รักษาสุขภาพดีสุขภาพกายสุขภาพใจสุขภาพจิตดีเพราะว่ามีศีลมีสัตย์มีธรรมะ และก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระและชอบทำบุญ ให้ทาน สร้างทานบารมีตลอด จิตใจก็เลย ไม่ทุกข์ ใครจะโกงไปกี่ล้านกี่สิบล้าน แล้วไม่ได้เงินคืนก็ไม่ทุกข์ถ้าทุกข์แล้วเราก็จะแย่ ไอ้คนที่โกงเราไปมันไม่ทุกข์หรอก เพราะเรามันโกงไปแล้วมันสบายใจ แต่ถ้าเราไปทุกข์ตามมัน ถ้าไปทุกข์เหมือนที่เราคิดว่าจะทุกข์ เราก็จะแย่ร่างกายก็จะเสื่อมโทรมเลยทำให้แก่เร็วด้วย เพราะอาจารย์เซ่เนี่ยกระปรี้กระเปร่าก็ที่ว่าสมบัติของนอกกายเงินทอง ของนอกกายไม่ตายเดี๋ยวมันมีโอกาสหายได้หาได้หันหายได้เดี๋ยวมันก็หาได้เดี๋ยวก็มาได้เงินไปเที่ยวเดี๋ยวก็มาอย่าไปคิดอะไรมากมาย นะท่านชาติปางก่อนเราเอาเขามาเขาก็มาเอาคืน ถ้าเราไม่ได้ของเขาก็ชาตินี้เขาไม่มาคืนเดี๋ยวชาติหน้าเขาก็ จะต้องมาชดใช้เราคิดซะอย่างนั้นแล้วสบายใจใช่ไหมครับ ศรเทพทองสุขภาพดีครับกินยาดีกระใสเส้น เค เอส เค เอส ศรเทพศรเทพ เค เอส ครับสูตรสำเร็จเคล็ดลับเชิญครับ เค เอส ศรเทพนะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไว้วางใจได้สารสกัดจากสมุนไพรนำเข้าหลายตัวและสมุนไพรสุดยอด เป็นชนิดแคปซูลกลืนง่าย เค เอส ศรเทพศรเทพ เค เอส กระใสเสื่อมโทรม เสื่อมโทรมตั้งแต่เส้นผมจนหลดปลายเท้าท่านกินแล้วท่านจะรู้ตัวว่ามันช่วยอาการปวดเมื่อยตามเข่าตามข้อตามเส้นตามเอ็นหรือว่าระบบขับถ่าย ท้องผูกท่าแปรปรวนท่าพิการอาหารไม่ย่อย แล้วก็ ความเสื่อมมันเกิดขึ้นหลายจุดทั้งลูกชายน้องชาย ทั้งเจ้าลูกชายลูกตกนกตายมันเสื่อมเพราะเป็นกระสายเสื่อมโทรมฝากไว้ครับกระสายเส้น เค เอส เค เอส ศรเทพศรเทพ เค เอส สูตรสำเร็จโดยคุณหมอมุ้ยสลีรพรโทรเลยครับ เก้าร้อยห้าสิบบาท พันสองไม่ขายขายเก้าร้อยห้าสิบบาทศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า เก้า เก้าและศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก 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 หนึ่งที่สายด่วนไอซ์เบิร์กครับเป็นไงครับ